ดานิแดกศรีสะเกษ คำไหลกับอีแหลวใครจะไปใครจะอยู่ครับ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ เรือเที่ยวนี้กำลังโรยตัวเข้าสู่จุดปล่อย เป็นการพบกันระหว่างศึกสายเลือดครับ เจ้าแม่คำไหลครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับเที่ยวที่สามเรามาตามดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวนี้เริ่มขยับขยับเฉินกันมาดูนี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปมาดูซิว่าเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าเจ้าแม่คำไหลยังเป็นคำไหลจากกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษวันนี้มันเคยคู่ปรับตลอดการที่มันจังหวัดเดียวกันนั่นคือเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าอีเหลวลอดฟ้าในสาริกาปีกลิงเอาละเว้ยเริ่มถือผีกลางหางเริ่มบินแล้วเริ่มบินแล้วอีแล้วเริ่มบินแล้ว
นี่คือคู่แท้สองโลกไม่ธรรมดาท่านผู้ชมศรีสะเกษเจอศรีสะเกษโอ้ยไม่อยากจะเสร็จเลยว่ายังไงพญาเล็กพญาปีกเหล็กโอ้ยไม่ธรรมดาพญาเยี่ยวพญาเยี่ยวอีเหลวล่อฟ้าพงานฟ้าพยายามติ๊กพยายามติ๊กเนื้อน้ำเนื้อน้ำคำไหลเริ่มเบียดจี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 มาจีจีแล้วท่านผู้ชมเอาละครับพี่น้องท่านจับตาดูประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้แล้วเราพบกับติ๊กขวาที่สุดเบียดจี้แต่เป็นพลังยนต์จะดีด้วยเลยคำไหลเบียดจี้กำลังแต่แต่เราลงมาสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวตามทั่วไปไม่เกินสี่สิบฝีพายคู่ที่สามระหว่างเรือเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำแดงกับเรืออีแหลวลอดฟ้าร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรืออีแหลวลอดฟ้าเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรือโรยตัวครับลงมาเป็นครั้งที่สองครับท่านผู้ชมเอาละครับ เริ่มทวนพายครับจุ่มพายครับเพชรภูคำครับพบกับพรพิชิตสิงห์สวัยนาวา เอาละครับเหลือทั้งสองลำยังคุยกันแม่ปล่อยไม่ได้ครับยกพายครับแสดงว่าออกตัวมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับเที่ยวที่สี่ครับพี่น้องให้มาดูซิว่าไม่หลีไม่หลอไม่ขอจะช้าจะพยายามมาจะช้าอยู่ใหญ่นี่เท่าไรใส่กันมาแบบหมดแม็กเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยนี่เรือในระดับห้าดาวของสยามประเทศของเราในนามของเพชรภูคำเพชรภูคำพี่น้องจากเมืองดอกบัววันนี้ต้องมาเจอกับพรพิชิตสิงห์สวัยนาวาไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนที่หล่อที่สุดในทีมงานตอนนี้เริ่มใส่กันมาแบบเต็มๆแล้วจ้า
ดูไกลๆหัวไหวๆตอนนี้แม่ไม่ธรรมดาแล้วว่ายังพรพิชิตพรพิชิตเริ่มเฉียงฉีกตัวนี้มาเริ่มฉีกตัวนี้เพชรภูคำเริ่มดีเริ่มดีเห็นเรือจะตกเริ่มเคาะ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 เอาแล้วครับออกมาเรื่อยๆท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูคู่นี้ครับเพชรภูคำเพชรภูคำเริ่มเดินทางจากอุบลกับเพชรนาวานะวรกรสิงห์สาวาว่ายังไงคู่นี้จากที่รถไอ้หนุ่มวังของไอ้หนุ่มว่าของต้องขอไท หรือมาบังหูจีทูจีใส่กันมาแบบไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มีขายยอมขายเอาเลยครับตอนนี้คู่นี้ขอประกาศให้น้องเกมเข้าคนแล้วครับเกม
เอาละครับคู่นี้ครับทุกยี่สุสีครับเบียดเบียดกันมาครับเพชรภูคำกับพรสิงห์เดียวมาดูเรียสุดท้ายก็สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ที่สี่ระหว่างเรือเพชรภูคำร่องน้ำแดงกับเรือพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ลูกทุ่งพันข้าวเหนียวขอบคุณทุกคนด้วยตอนนี้ด้วยความเคารพขอบคุณมากขอบคุณครับขึ้นขึ้นมาแล้วเสียเลยครับ <laughs> ปีหน้าจะจัดชุดประดาน้ำมาด้วยครับโอ้โหชุดปฏิบัติการพิเศษ
เอาเลยครับเข้าเทียบทุนเลยครับเรือเที่ยวที่ห้าออกตัวมาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมแม่ออกมาได้ก็ไม่ธรรมดาทีเดียวเรียกว่าใส่กันแบบระเบิดทันเทิงเรียกว่าขวัญกระเจิงกระเจิงใส่กันแบบตะเลิดเปิดเปิงไม่ธรรมดาเป็นเหลือเที่ยวที่ห้าว่ายังไงว่ายังไงใส่กันมาเต็มๆใส่กันมาเต็มใส่กันมาจ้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 า เอาละครับท่านผู้ชมกำลังจับตาดูเรือเที่ยวที่ห้าเรือจะอะไรเพราะเรือจะแม่คำไหลจะขับมาตรงนี้ก่อนหนีเท่าไหร่ใส่เข้ามานี่คือสนามบินสนามบินไม่ต้องยังไม่ต้องรับหายใส่เท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องพูดโอ้โหตาก็มาตอนนี้จะทำมันยกคำไหลจะได้โค้งใส่เข้ามาครับท่านผู้ชม
เอาละท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่ห้าสายต่อจากราราจากจังหวัดสมุทรกับแม่คำไหลจากศรีสะเกษบอกว่าอยู่อยู่กินกินใครจะอยู่ก็จะไม่ใครจะพูดใครจะได้ไม่สามารถบอกได้ตอนนี้จากนาราแม่เมื่อก่อนมือกำลังตรงตาสับปลายขามือเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลว่าอย่างนั้นจากศรีสะเกษก้มหน้าก้มหน้าใส่กันมาไหวเหลือไหลลึกลึกไหลลึกลึกสุดท้ายก็ หัวเข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายคู่ที่ห้าระหว่างเรือจากนารายณ์ร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือจากนารายณ์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
รถคันใด มาเป็นครอบครัวของเพชรดำธุรกิจยนต์ของทีมงานอาจารย์หาย
ขอบคุณไปยังสื่อมวลชนทุกแขนงครับที่มาร่วมกันสร้าง มิตรภาพความรักความผูกพันของคนรักเรือและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับนี่คืองานนะครับที่ยิ่งใหญ่ของตำบล
เอ็มร้อยห้าสิบครับพลังใจเกินร้อย
เป็นพันธมิตรกับพี่บอล
ครับผม เดินทางด้วยกันมาตลอดช่วงปีนี้ขอบคุณเสื้อสวยๆด้วยครับวันนี้เอ็มร้อยห้าสิบให้มาขอบคุณครับ
เรือเข้าทุ่นแล้ว ท่านผู้ชมจับตาดูครับเที่ยวนี้ ในนามของเจ้าแม่ประดู่เงินจากกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีว่าแล้วก็ออกมาแล้ว
ผู้ชมเอาไม่ก็ไม่ดังซะแล้วเอาแล้วไม่ธรรมดาใส่กันมาแบบระเบิดจะทั้งผ่านเส้นแรกมาเส้นสองโอ้โหดูดูเขาพายดูเขาพายโอ้โหเรือพากลางพายไม่ธรรมดาวับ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 โอ้โห หัวใจจะวายแล้วจ้าเอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้เพชรภูคำบอกว่าไม่ยอมศักดิ์ศรียังอยู่โอ้โหแถมกันยังอยู่เลยมาดูทองจะหนีไปไหนเพชรภูคำเบียดจริงโอ้โหเพชรภูคำใส่มามันต้องใส่อย่างนี้แพ้ชนะไม่เป็นไรเพชรภูคำไม่เป็นไรนี่คือเรือน้ำจากจังหวัดมันต้องพูดคุยเพชรภูคำใส่มานี่เท่านั้นบอกว่านี่คือเรือเก่งเรือดีของจังหวัดอุดรแซงกันเรือจากชลบุรีไม่เป็นไรอยู่บนหาอยู่จังหวัดศรีสะเกษใส่กันมาครับท่านผู้ชม
คู่ที่ทูแต่ดวงนี้ก็มาดูดูมาถือว่าเจ้าแม่ประดูจากกองทัพเรือก็ไปเข้าสู่ใจอุบลราชธานีตามมาหาอุบลราชธานีตามมาหาต่างคนต่างคนต่างคนต่างที่ต่างคนต่างนี่และแล้วก็ รวดเข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวตามทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายคู่ที่ หก ระหว่างเรือเจ้าแม่ประดู่เงินร่องน้ำแดงกับเรือเพชรภูคำร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเจ้าแม่ประดู่เงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ใส่นั้นเป็นสนามมาตรฐานครับประเภทเรือยาว อ๋อ มาแล้วจ้า
เอาละครับเที่ยวนี้จะสารตีก็ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เล่นและไม่สั่งมาบังคับผมกระแทกระเบิดเกิดไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีและแล้วโดนพี่น้องจากนครปฐมเจอกับพี่เหลวร่อนฟ้าแต่สนิการปีกเล่นใจจังหวัดศรีสะเกษพูดมาแล้วไม่อยากจะแทรกใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิดใส่กันมา เลยทีเดียวแล้วจ้า
ตอนนี้จับตาดูครับพี่น้องคนก่อนคอนมาแล้วต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างดีต่างคนต่างออกกันมาครับหอมประมาณหลบปีนี้ไปบริวารเหลือแล้วฟ้าเจ้าชนะสามคะแนนได้ไหมหรือจะไม่เหลือทองจะสามารถขยี้ชิงชัยเอาแชมป์จากเรากลับขึ้นมาต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างไปหัวท้ายจะหมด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 กันแล้วเว้ย
ท่านผู้ชมมันเหมืองทองครับพี่หลวงแบ่งท้องจากนครปฐมโอ้โหอีกหนึ่งหมายเลข จากที่แต่แก๊กใครจะอยู่ก็จะไปใครจะบุกเลยจากตอนนี้ตั้งลำแล้วจะไม่เหลือทองเรื่องเสียก็ดีนี่เรื่องสายก่อนที่ถึงเจ็ดพี่น้องก็เหลืองทองรับผิดชอบลูกน้ำแดงเหลืองทองรับผิดชอบอีเหลาลอยฟ้ารับผิดชอบลูกแล้วต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างจับจับก็บอกเลยไหล แล้วก็ปล่อยไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็ รวดเข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวตามทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายคู่ที่เจ็ดระหว่างเรือ แม่เหลืองทองร่องน้ำแดงกับเรืออีแหลวลอดฟ้าร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรืออีแหลวลอดฟ้าเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ขออนุญาตทางทีมงานนะครับ มีท่านฝากเรียนพี่น้องชาวอำเภอกมลาไสยนะครับ เราจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาว ในนามของจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอกมลาไสยก็รองานใหญ่นะครับ งาน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีเมืองกระไสดงมะขามเท่า นะครับ เดี๋ยวจะจัดงานกัน เจ็ด วัน เจ็ด คืน เรียนพี่น้องทราบเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีเมืองกระไสครับพี่น้อง
ขอบคุณ ทดสอบทดสอบ ก็ต้องขอบคุณ ผู้มีอุปการะคุณกับทีมงานนะครับวันนี้กับงานแข่งเรือตรงนี้